สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมามาเที่ยวชมตลาดนะคะ Market คริสต์มาสประจำอ่าประจำเมืองที่อยู่นะคะ วันนี้หิมะตกแรงมาก มีทั้งลมด้วย แต่สวยค่ะ สภาพบรรยากาศนะคะ สภาพบรรยากาศสภาพอากาศก็วันนี้ก็หิมะทั้งวันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ อันนี้คือมันอยู่รอบนอกนะคะ ของเมืองนิดหนึ่งมันก็จะมีร้านค้านะคะ มาขายของเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะคะอ่านี่นะคะ คนก็ยังเริ่มไม่เยอะก็คือจะเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นวันปีนี้ดี ปีที่แล้วเนี่ย มีฝนตกหนักมากแล้วก็ลมแรงมากนะคะแต่ปีนี้ดีสวยมันเป็นหิมะ มันก็เลยไม่อะไรเท่าไหร่ก็คือสวยอะค่ะนะคะบรรยากาศก็คือจะเป็นเขาก็จะเอาอาหารนะคะรสอาหารที่เกี่ยวกับคริสต์มาสมาขายนะคะชีส พวกแยมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวยค่ะ สวยงาม อืมพามาชมภาพบรรยากาศนะคะ Julmat นะคะ อาหารเกี่ยวกับเทศกาลนะคะ เทศกาลคริสต์มาสที่จะถึง ก็จะมีการทำสมัยของโบราณก็มีนะคะ โบราณมากเออเฮ้มาเอมาสวัสดีค่ะ <laughs> วิดีโอเดี๋ยว this ก็จะเป็นลอตโต้นะคะจับลอตโต้ pocket อ๋อ เป็นลอตโต้เหมือนเหมือนจับฉลากบ้านเราอะค่ะ เหมือนงานวัดบ้านเราอะนะ ก็จะจัดสวยงามมากนะคะว่าบรรยากาศดีลมแรงวันนี้ เดี๋ยวให้ดูรอบๆนอกนะคะอืมเพลงเพราะมาก เนี่ยค่ะ ออกไปรอบนอกเมืองจะเป็นอย่างนี้ สวยงามมาก เพลงก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะ เวทีอ่าแล้วก็จะมีคนปรบมืออ่าอันนี้จะขายของเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาส อันนี้ยังไม่มีใครมาขาย ล็อกนี้เขาจองไว้เขายังไม่มาอะไรแบบนี้ คงไม่มาแล้ว แรงมากนะคะ แต่สวยค่ะ อันนี้จะเป็นภาษาสวีเดนนะคะ
Vi skapar värme och kärlek.
อ่าเนี่ย ก็จะขายของเกี่ยวกับคริสต์มาสนะคะ น่ารักน่ารัก เค้กนะคะอ๋อจะเป็นเวที
Chestnut roasting on an open fire.
หิมะตกหนักมาก ฟังเพลงเพราะๆ
The frost nipping at your nose. Yuletide carol.
Being sung by a choir of folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe
นี่คือเป็นสภาพบรรยากาศรอบๆนะคะ เอามาให้ดูให้ชมกันนะ
to make the season
คะ สวยงามมากนะคะ วันนี้หนาวหนาวมากๆ ก็ขอลากันไปก่อน อ่าฮะ Lifestyle by ตุ๊กกี้สวีเดนนะคะ สวัสดีค่ะ
with their eyes all aglow.